วันรวมใจยงสุวัฒน์พลังแห่งปัญญานำพาสู่ความสุข Power of Wisdom Bring Happiness วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานวันรวมใจยงสุวัฒน์พลังแห่งปัญญานำพาสู่ความสุข Power of Wisdom Bring Happiness โดยมีนายยอดจินสิริวานิชในนามผู้จัดงานพร้อมด้วยโรงเรียนจากเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตสองอำเภอบรรพตพิสัยและนักเรียนร่วมในงานดังกล่าวโดยจัดขึ้นที่บริษัทเครือยงสุวัฒน์อากรีเทรดจำกัดตำบลบ้านหนองพิกุล อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์มอบทุนการศึกษาจำนวน สิบแปด ทุนและได้เชิญตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหนองพิกุล อำเภอตากฟ้าจำนวน ยี่สิบ คนมาร่วมรับมอบสิ่งของอุปกรณ์การเรียน ขนมและร่วมรับประทานอาหารในวันนี้ด้วย งาน วันรวมใจยงสุวัฒน์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เพื่อเป็นกิจกรรมแห่งการให้ที่ยั่งยืนสะท้อนเจตนารมณ์ของคุณสมยศและคุณอัจยาจินสิริวานิชผู้ริเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่เมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนโดยมีเป้าหมายเพื่อมอบอาหารกลางวันทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนและสิ่งของจำเป็นให้แก่เด็กนักเรียนจากหลายโรงเรียนในพื้นที่ต่างๆกิจกรรมนี้เกิดขึ้นจากความเชื่อว่าการให้คือรากฐานของสังคมที่ดีงามและโรงเรียนคือแหล่งเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเมื่อเด็กๆได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งเล็กๆเหล่านี้พวกเขาจะเติบโตเป็นผู้ให้และผู้แบ่งปันต่อไปในอนาคตซึ่งสอดคล้องกับหัวข้องานในปีนี้
รายงาน